มาแล้วพี่น้อง นั่น นั่น โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง คือมึม คือมึมพี่น้อง ครับพี่น้อง ถ่าไฟ <laughs> มันลุกจักหน่อยก่อนครับ ติดก่อนครับ เราสิติด วิธีการปิ้ง ครับ แต่ว่าใส่สูงๆ มันก็บ่ไหม้ครับพี่น้องครับ พอดีเลยครับพี่น้อง นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับนักล่าปลากระป๋อง <laughs> จากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมามีตติ้งครับ กับอันทีมงานตกปลาหาอยู่หากินครับ เมาบ่คักเลยครับพี่น้อง <laughs> จนได้พักไปมื้อหนึ่ง <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับ ส่วงจักหน่อยแล้ว ก็เลยพาพี่น้องมาใส่บ่วงคือเก่าครับพี่น้อง แต่หากว่าคลิปที่แล้วนั้น สั้นตอกครับ ผมสั้นกับเขาบ่เป็นครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แต่ถือน้ำปานะ เมาบ่คักเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำปานะคักหลายโพด ครับ มื้อนี้ก็เช่นเคย ยามค่ำๆ มืดๆ บ่ค่อยแจ้งปานใดเด้อครับพี่น้อง ยามคืน นี่ก็ใส่ไฟรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> เปิดเอาครับ บ่มีไฟอันคือจั่งเขาดอกครับพี่น้อง ก็สิพาไปยามบ่วงครับ ใส่แล้วล่ะ ใส่แล้วหว่าง 6 โมง ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มพี่น้อง เดี๋ยวพาไปยาม ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ บ่วงก็ใส่อยู่ประมาณ 20 หลัง 20 หลังแหละประมาณนั้น กับไอ้บ่วงก็เป็นบ่วงกระเทยนะครับ บ่วงดีด บ่วงกระเทย บ่วงอิหยังผู้อื่น บ่วงฟ้าแลบ <laughs> เอิ้นหลายอย่าง แล้วก็วงเดือน กับเหล็กนะครับ กับเหล็กใส่สามหลัง ปกติมีหลายอยู่ครับ บ่มีเหยื่อครับ จักเอาเหยื่อหยัง มันบ่ค่อยเข้าครับ กับเหล็ก แต่หากว่ากับเหล็กนี่ก็ใส่เหยื่อขี้ไต้อยู่ครับ ขี้ไต้ปีที่แล้ว <laughs> บ่ค่อยคือปานใดดอกพี่น้อง เอามาใส่ยามใดก็บ่ค่อยติด หนูมันบ่ค่อยเข้า ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปยาม ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปครับ ครับพี่น้องผม ไม้ก็เป็นไม้ข้างห้วย ป่าเขาครับพี่น้อง เขาก็บ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ว่าแต่บ่ทันได้เหลืองซ้ำ น้ำก็หลายๆ มาหาใส่เลาะๆ เลาะๆ อัน ครับ อันแรกของเขา อันแรกของเขาเป็นกับเหล็กครับพี่น้องนี่ มิดซีรี กับเหล็กก็ได้ เหยื่อขี้ไต้ นี่ครับไม้ คือบ่บู๊พี่น้องเอ้ย ใส่ละ บ่ใส่ใส่เนาะ ไหนก็บ่เห็นพี่น้อง โอ้ นี่บ่วง นี่ครับบ่วง ซื่อๆ พี่น้อง ใส่ละ ใส่เองลงเองพี่น้องเอ้ย ก็ใส่ข้างๆ คูนี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ไกล นี่ก็กับเหล็กซื่อๆ เพราะว่าหนูบ่ทันออกวะพี่น้อง นี่ก็ซื่อๆ พี่น้อง นี่ก็ซื่อๆ กับเหล็กอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง ซื่อๆ อยู่ โอ้ หนูบ่ทันออกแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ ซื่อๆ นี่ใส่ดักไว้หน้า ดักไว้หลังเลยพี่น้อง ซ่อน <laughs> ซ่อนเลยพี่น้อง ซ่อนเลย ซ่อนสอง ซ่อนสามเลย เพราะว่าผมไปใส่อีกหม่องหนึ่งนะพี่น้อง ไปฮอดมีแต่บ่วงเขาพี่น้องเอ้ย ได้รื้อเก็บ ครับ เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวผมถ่ายตอนนั้น มีตัวมีแต้มนะครับ ถ้ามันมี ถ้ามันมีติด <laughs> ครับผม ติดตามกันต่อไปครับ มีตัวบ่พี่น้องเอ้ย ทรงเงียบ นี่ซื่อๆ พี่น้อง นี่ลั่นพี่น้อง อันนี้ลั่น ลั่น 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 เฮ้ย อีหยังดำๆ นั่น อุ้ย มาแล้วพี่น้อง นั่น นั่น อุ้ย ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ฟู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  ดำคึมมึม ดำคึมมึมพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้ม แต้มแรกของเรา เดี๋ยว ตัวใหญ่พี่น้อง บ่วงกระเทยครับ บ่วงกระเทย บ่วงดีด บ่วงดีด บ่วงกระเทยพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บก่อนครับพี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่ ตัวงามนะครับ ครับพี่น้องผม ทำการเก็บ หักเลยพี่น้อง ดึงกันมาหักเลยครับ เป็นไม้เก่าครับพี่น้อง เอ้ย ใส่บ่ได้เลยวันนี้ หักเลย เป็นไม้เก่าของปีที่แล้วครับพี่น้อง แค่เอามาเปลี่ยนอันยางใหม่ซื่อ กับเปลี่ยนลวด นี่ครับ แต้มของเขา งามๆ เลยครับ ตัวงามๆ สวยๆ เลย โอ้ กระดูกกรอบๆ เลยนี่ ตัวแม่พร้อมพี่น้อง มันนะครับอยู่นี่ นิ่มๆ สิ สวยงามครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับพี่น้อง ว่าสิมีตัวมีแต้มอีกบ่ แต่จังไดก็บ่แห้วแล้วแหละตอนนี้ มื้อนี้ ตัวงามๆ เลยครับ สวยๆ เลย อู้ หางบักใหญ่ ครับผม ติดตามต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม เอ้ย ถอดแห้วอยู่พี่น้อง นี่ <laughs> แต้มเดียว ตัวงามเลยครับนี่ สั่นกรูดเลยครับ ตัวแม่ นี่ครับ ตัวงามเลยครับนี่ ตัวสวย ตัวสวยอยู่ ว่างหัน หนูกำลังสิออกพี่น้อง ตอนนี้มันแล่นแล่นไป มันไปมุดอยู่นำหญ้า หาไม้ตี ตีมันกระโดด ตีบ่ถืกพี่น้อง <laughs> ส่ำกันนี่ล่ะ อุ้ย แล่นเข้าฮู มันบ่แล่นนำทางเลยพี่น้อง คันแล่นนำทางก็สิถืกบ่วง มันโดด โดด โดด โดดไปเข้าฮู บ่ได้ซ้ำ ส่ำนี่ล่ะ ว่าแต่ได้สองตัวว่าหันพอดีเลย ครับพี่น้อง จะได้กระทา ถ้าตอนยามตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่ง เกือบ 3 ทุ่มแล้วแหละ ได้แล้วแต้มหนึ่ง บ่แห้วแล้วมื้อนี้ คืนนี้ ครับ เดี๋ยวจังไดก็รอติดตามชมพรุ่งนี้เช้า ว่าจะมีแต้มเพิ่มเติมหรือเปล่า จังไดก็กราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป หรือว่าคอมเมนต์มาบอกว่าอันเหยื่อใส่เหยื่อหยังดีครับพี่น้อง อันเหยื่อใส่อันกับเหล็กนี่ <laughs> ผมเคยใส่หลายอย่างเด้พี่น้อง อันที่ใส่ที่ถึกๆ ดีๆ ก็คือ ปู ปูแล้วก็เอามาเผากับเฟียง มันสิหอมคักครับพี่น้อง ปีที่แล้วที่เคยใส่ได้ แต่มันปีนี้มันหายากครับพี่น้อง ปู น้ำมันบ่ทันได้แห้งปานใด ก็เลยบ่ทันได้มี หรือว่าผู้ใดมีเหยื่อแบบสูตรพิเศษหรือจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกนำแน่ว่า อันนี้มัน <laughs> หมานคือยังผมใส่บ่ ผู้ใดมีเหยื่อแบบเด็ดๆ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ เพื่อผมสิลองเอามาใส่มาประยุกต์เบิ่งครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันมื้อเช้า ประมาณตี 5 ตี 5 ครึ่งประมาณนั้น สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ เอ้ย พอได้แกล้มอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ปิ้ง แต่ตัวส่ำนี้ขั่วพอดี ก็ได้สองตัวพอดีพี่น้อง ได้หลายบ่ดีดอก ได้สี่ห้าตัวนี่บ่ได้ มันซั่วสิขั่วซั่วสิหยังแล้วพี่น้อง บ่มีเวลา <laughs> ไปครับ พ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยามเช้าๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงพี่น้อง น่าจะ 6 โมงแล้ว เออ สิมานมาเนาะ คือเก่าครับพี่น้อง พามายามบ่วง ยามกลับ เฮ้ย กับเหล็กเฮา ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพยายามก่อน บ่ทันได้เก็บดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมยาม ยามไปแล้วไปสุด สุดแล้วผมสรุปผล สรุปผลแล้วจั่งย่างเก็บมา ไปครับพี่น้อง อากาศก็หนาวๆ เด้พี่น้อง ครับพี่น้องผม ส่องเบิ่งแล้ว เป็นทรงซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ผ่านเลยพี่น้อง ซื่อๆ ซื่อๆ ทั้งเบิด <laughs> อิหยังเนาะ บ่มีปฏิกิริยาหยังเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ซื่อๆ นี่ก็ซื่อๆ พี่น้อง คือยังมันฮู้บ่พี่น้อง มันก็สิซื่อๆ ครับโพด มันมีฮอยอยู่พี่น้อง ฮอยบ่อยากแปนพุ้นนะ ลงไปล่างบ่ ลงไปล่างแล้วลงป่าเขาทางพุ้น ครับ ไป หมายต่อไปครับ มาอีกหมายหนึ่งพี่น้อง ซื่อๆ ทั้งเบิดเลย นี่ก็ซื่อๆ พี่น้องเลย นั่น ก็ซื่อๆ หนูออกดิพี่น้อง ออกมาจนแปนเบิดพุ้น พี่ กล้วย จนแบบแปนลืมเลยอะ มันเผ็ด แต่ว่าบ่ถืก นี่ นี่ก็ซื่อๆ จนแปนเบิดพี่น้องเอ้ย ทางหนูแล่น นั่นกล้วย กู้บ่เนาะ เดี๋ยวไว้ดิเลยบ่ แต่เมื่อคืนก็มานั่นแหละพี่น้อง คืนได้แต้มหนึ่ง บ่ผ่านเลยพี่น้อง เบิ่งทรง หนูน้อยบ่ พี่ ทางนี้จนแปนเติดอยู่ โอ้ มันบ่ ลางเทื่อมันบ่ได้แล่นนำทางพี่น้อง นี่ก็ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มันแล่นลงนำป่าเขา โอ้ย หมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดูนี่ แปนเย็นมาคักเลย ปากฮูพี่น้อง แต่ว่า <laughs> ซื่อๆ เบิ่งปากฮู เอ้ย จนแบบมันแผบเลยแหละ จนมันแผบ บ่มีอิหยัง นี่ก็ซื่อๆ พี่น้อง โอ้ย สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่อีกหม่องหนึ่งพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด จักหลังวะนี่ สี่หลัง ห้าหลัง โอ้ย ยืด หนังยางตึงเปี้ยอยู่พี่น้อง นี่ก็ซื่อๆ นั่นก็ซื่อๆ นี่ก็ซื่อๆ พู้นก็ซื่อๆ สุดท้ายทางนี้ ซื่อๆ อีกคือเก่า เอ้ย พี่น้องเอ้ย เช้านี้แห้ว <laughs> แต่ว่าได้เมื่อคืนอยู่ อายุได้เมื่อคืน เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมใส่ไว้เลยครับพี่น้อง ผมบ่เอาออกดอก เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวไว้มื้อแลงเดี๋ยวผมมายาม อย่าว่าเสียอีกอะบ่วง <laughs> ใส่ไว้ส่วนมากสิเสียเด้อพี่น้อง บ่วง ใส่ไว้จักสองมื้อ เดี๋ยวมื้อแลง ครับ ครับพี่น้องผม สรุปผลเช้านี้บ่หมานครับ <laughs> เช้านี้บ่หมานแต่ได้แต่เมื่อคืน แต้มหนึ่งตัวงามๆนะครับเนาะ ก็ ในใจก็บ่ได้อยากแบบได้หลายๆตัวหรอกพี่น้องมัน ยากคั่วยากถอนขนครับพี่น้อง ตัวหนึ่งสองตัวนี่พอดี กำลัง พอได้กับข้าวพอได้ปิ้ง หรือว่าสิคั่วก็ได้อยู่ เพราะว่าตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง คืนนี้ ครับจังไดก็กราบขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ผู้ใดรู้จักเหยื่อเด็ดๆใส่กับเหล็กก็ คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับพี่น้อง ว่า ใส่เหยื่ออย่างดีมันถึงเข้าเพราะว่าขี้ไต้นี่ ที่ใส่อยู่ตอนนี้ขี้ไต้ของปีที่แล้วครับพี่น้อง มิดบ่มีหยังมาไข่เลยมาซูนนี่มา <laughs> โอ้แต่อัน บ่วงกับมีพานอยู่ครับ พานอยู่แต่บ่ติดสงสัยจะเป็นหนูน้อยครับพี่น้อง ครับจังไดก็กราบขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ ครับพี่น้องผม เดี๋ยวสิปิ้งนะครับพี่น้อง สิปิ้ง <laughs> ปิ้งหอมๆ มันกันนะ มันสิแซ่บบ่พี่น้อง หนูตัวแม่พร้อมครับ แม่ไข่พร้อมครับ หนู ครับผม ครับพี่น้อง ถ่าไฟ <laughs> มันลุกจักหน่อยก่อนครับ ติดก่อนครับ มันสิติด วิธีการปิ้งให้มันแดงให้มันงามก็มันต้องใส่แนวสูงๆ เลยครับ จังซี่ เอาขอบลงไปแล้วเราก็ไว้สูงๆ ไฟนี่เอาแบบแฮงๆ เลยครับ เอาแบบติดแบบเต็มที่เลย แต่เราก็สิใส่แบบแนวสูงๆ แหน่หน่อย เวลาเราปิ้งมันสิบ่ไหม้ แล้วก็มันสิงามครับ หนูเป็นตากินครับ นี่ครับ ตัวเดียว แม่ไข่พร้อมพี่น้อง หนูหมักแล้วครับ ใส่เกลือ ใส่แต่เกลือครับนี่ เกลือ <laughs> ใส่แต่เกลือ โรยรสดีหน่อยนึงครับ โรยผงชูรสหน่อยนึงพอครับ ติดตามต่อไปครับ ว่ามันสิเป็นตากินบ่ ผู้ใดว่าทันได้กินข้าวเช้าก็มาเด้อครับ พร้อมกัน กำลังสิปิ้งหนู หอมๆ มึงกันนะ ครับพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว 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 งามอยู่ครับพี่น้อง งามอยู่ กำลังแดงๆ เลย นี่ครับ ถ้าเราใส่สูงๆ มันก็บ่ไหม้นะพี่น้องเนาะ พอดีเลยครับพี่น้อง งามครับ กำลัง อีกจักหน่อยพี่น้อง เอาแหมๆ จักหน่อยเนี่ย จังกรอบๆ มันๆ หอมๆ ช่วงนี้กำลังเริ่มหอมเลยพี่น้อง มันตกใส่ไฟสาวๆ เลยพี่น้อง ครับ ติดตามต่อไปครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยเหลืองๆเลย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่กินครับพี่น้อง กรอบๆมันๆไข่ด้วยครับ <laughs> มีไข่น้ำด้วยพี่น้องนี่ ไข่ตัวอ่อนมัน ผมก็ไม่เคยกินหรอกครับผมสิลองกินมื้อนี้แหละครับไข่มันนี่ อีกจักหน่อยพี่น้อง อีกจักหน่อย ใส่แล้วใส่แล้วอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อุ้ยเรียบร้อยพี่น้อง มาเลยครับพอได้ว่าท่านได้กินข้าว เฮ้ย งามๆเลย ครับฮ้อนๆมันแห้งพี่น้องมันแห้ง สวยๆเลยครับ อันนี้ไข่มันครับไข่กับตับ เอ้ยสวยจังไดเนาะ เกี่ยวออกว่าบุกพี่น้อง ติดติดติด โอเค ควันขึ้นพี่น้องควันขึ้นควันขึ้น เห็นบ่เห็นควันขึ้นเวอร์เลยพี่น้อง ไข่มัน ครับพี่น้องผมเดี๋ยวน้ำลองเข้ากันหน่อยครับโอ้ปากมันเหี่ยวเลยพี่น้อง ปากมันเหี่ยวเลยป่ะนี่ โอเคเอานี้ครับพี่น้องเบิดแหละ มือแรงเพราะว่าปกติผมไม่เคยแก่ตอนเช้า มีแต่ แก่ตอนแรก แรงก็จะสิไปมาใดบุพี่น้องเอ้ย ครับ มื้อนี้ก็มีป่นปลาทูครับ นี่ครับ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาดุกตลาด ตลาด แจ่วพริกผงเฮาครับพี่น้อง แจ่วพริกผง กินกับอันพริกหนุ่มเฮา แจ่วพริกผง แล้วก็ปีกไก่ น่องไก่ครับ ลูกชายกินไปโรงเรียนเช้านี้ครับ สีบึก อุ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันขึ้นวื้อๆ อยู่ กล้องมองไม่เห็นหรอวะ มันแจ้งครับผม ครับผม มาเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้า <laughs> เดี๋ยวเราไปเฮ็ดงานต่อ ผมขายของข้างล่างครับพี่น้อง มันเป็นหนูใหม่พี่น้อง มันบ่แม่นหนูเก่า ถ้าหนูเก่านี่มันสิหยาบแน่หน่อยครับ นี่เป็นหนูใหม่ เนื้อมันเลยแบบบ่ค่อยหยาบเลย ครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมกินข้าวกัน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สิไปหมายใดหรือสิไปเฮ็ดอิหยังก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมันสิแจ้งเตือนพี่น้องได้เห็นคลิปใหม่ๆ ของผม กดกระดิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ